อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชามิลา ดาเลาะ ชั้นประถมศึกษาปีที่6/4 เลขที่ 1 ค่ะ สำนวนไทยที่หนูนำเสนอก็คือ ตบมือข้างเดียวไม่ดัง หมายถึงทำอะไรฝ่ายเดียวไม่เกิดผล เหมือนการตบมือข้างเดียว ตบอย่างไรก็ไม่ดัง สำหรับวันนี้หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนนท์อาซิมาเลงฮานะคะ วันนี้หนูก็จะมาบอกสำนวนที่หนูชอบนั่นเองค่ะ สำนวนที่หนูชอบก็คือสำนวนข้องปากแตกค่ะ ซึ่งข้องปากแตกมีความหมายว่า ปากโป้ง เก็บความลับไม่อยู่ ชอบนำความลับของผู้อื่น ไปบอกให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องรู้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฮานาบินยูซุฟ ชั้นประถมศึกษาปีที่6/4 เลขที่ 29 ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่อง เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด หมายถึง ปฏิบัติตามผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีประสบการณ์ ย่อมปลอดภัย เหตุผลที่หนูชื่นชอบ เพราะเราควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่จึงจะปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟาริสลีอุซา ชั้นประถมศึกษาปีที่6/4 เลขที่ 17 วันนี้หนูจะมานำเสนอสำนวนที่ชอบ น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา หมายถึงที่ใครที่มัน สำหรับวันนี้หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้หนูจะมาอ่านสำนวนไทยหนึ่งสำนวน จับปลาสองมือ ความหมาย หมายจะเอาให้ได้ทั้งสองอย่าง เสี่ยงทำการสองอย่างพร้อมๆกัน ซึ่งอาจไม่สำเร็จสักอย่าง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอามีโดเมาะชั้นป.6/4 เลขที่ 31 ครับ สำนวนไทย เย็นหมูเย็นแมว ความหมาย แลกกันโดยต่างฝ่ายต่างให้รับในเวลาเดียวกัน ขอบคุณครับ